สวัสดีค่ะ สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดบางพึ่งนะคะ หรือวัดพระนางจามเทวีนะคะ อยู่ในตำบลบางพึ่งนะคะ อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะ วัดนี้นะคะมีประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับพระนางจามเทวีนะคะ แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้าง สถาปัตยกรรมต่างๆที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ แม่กลัวมาก วิ่ง
การเดินทางสามารถปักหมุด วัดบางพึ่ง พิมพ์ว่าอำเภอบ้านหมี่ด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะไปคนละที่กันค่ะ วิ่งบนถนนหลักหมายเลข สามศูนย์สองแปด ทางเข้าเราจะเจอกับป้ายวัดบางพึ่งใหญ่มาก เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ อ้อ ลืมบอกไปค่ะ เส้นทางนี้จะต้องเดินเท้าข้ามสะพาน หรือว่าใช้รถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าทางรถยนต์จะต้องเดินทางอ้อมไปอีกประมาณสิบกว่ากิโลเมตรค่ะ
หลบข้างๆหลบยังไงก่อน
วัดบางพึ่ง เป็นวัดในชุมชนลุ่มแม่น้ำบางขาม สร้างขึ้นโดยการร่วมแรงจิตศรัทธาของชาวชุมชนดั้งเดิมเก่าแก่ ไม่มีประวัติการเริ่มสร้างวัดที่ชัดเจน แต่มีการบันทึกแบบเป็นทางการที่วัดได้รับวิสุงคามสีมา เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ซึ่งนับรวมก็ราว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี แต่ถ้ามองย้อนไป วัดนี้ได้สร้างขึ้นมานานแล้ว และอาจจะตกบันทึกในประวัติศาสตร์ ซึ่งวัดบางพึ่งมีความเกี่ยวข้องกับประวัติพระนางจามเทวี ราชธิดาแห่งกรุงละโว เนื่องด้วยพื้นที่นี้ แต่เดิมชาวบ้านเชื่อว่าเคยเป็นวังของพระนางจามเทวี ซึ่งเรียกกันว่าวังไผ่นั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับสองเจ้าถิ่นนะคะ เป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะ <laughs> สองน้องนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนนะคะ ว่าน้องชื่ออะไรบ้างนะคะ น้องชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่อปันปัน ชื่อน้ำปั่นค่ะ
ปันปันกับน้ำปั่น
น้องปันปันกับน้องน้ำปั่นนะคะ นี่ไกด์เจ้าถิ่นไกด์เจ้าถิ่นพาเรามาเที่ยวนะคะ <laughs> มาทำอะไร
สะพานที่เราใช้ข้ามตรงนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางขาม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานข้ามสามโลก เชื่อมต่อพื้นที่ตำบลบางพึ่งและตำบลมหาสอน สร้างขึ้นในสมัยหลวงพ่อวิจิตรเขมกาโม ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสสืบต่อจากหลวงพ่อโลค่ะ
ขนาดนี้น้ำผุดสะพานยุบบอกเลยนะ
ซึ่งแต่เดิมสะพานแรกที่สร้างขึ้นนั้นเป็นสะพานคอนกรีตที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นจากปัจจัยและแรงศรัทธาของชาวบ้านร่วมกัน และเนื่องจากใช้งานมานานแล้ว จึงทำให้สะพานชำรุดและเป็นอันตรายในการสัญจร ทางวัดและชาวบ้านจึงร่วมกันประชาสัมพันธ์ ให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างสะพานข้ามสามโลกนี้ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อให้ชาวบ้านและนักเรียนได้ใช้เดินทางกันโดยสะดวกค่ะ เพราะหากไม่มีสะพานแห่งนี้ วัดและหมู่บ้านก็จะตัดขาดออกจากกัน และหากต้องการเดินทางไปวัด หรือไปโรงเรียนบางพึ่ง ก็จะต้องอ้อมใช้เส้นทางอื่น ซึ่งมีระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรค่ะ ทำให้ชาวบ้าน คนเฒ่าคนแก่และเด็กๆ ที่ต้องเดินทางไปโรงเรียน ใช้ชีวิตในการเดินทางยากลำบากค่ะ ส่วนสะพานไม้ที่ชาวบ้านใช้กันอยู่ตอนนี้เป็นสะพานชั่วคราวค่ะ ใหม่ขออนุญาตช่วยเป็นหนึ่งเสียงประชาสัมพันธ์ณที่นี้ แก่ทุกท่านที่อยากร่วมสร้างสะพานข้ามสามโลก หากไม่สะดวกเดินทางไปที่วัด สามารถร่วมบุญได้ทางช่องทางบัญชีของวัดค่ะ ตอนนี้สะพานคอนกรีตกำลังสร้างเกือบครึ่งทางแล้วค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ร่วมใจสร้างสะพานด้วยนะคะ
มณฑปหลวงพ่อโล่
เข้าไปไหว้ได้นะคะหลวงพ่อ
อืม
มณฑปหลวงพ่อโล่จันทโพ มีรูปหล่อหลวงพ่อโล่ด้านใน อดีตเจ้าอาวาสวัดบางพึ่ง ท่านเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านบางพึ่งบางโพ ท่านได้มรณภาพไปเมื่อประมาณ ห้าสิบ กว่าปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบหลวงพ่อโล่ด้านในกันค่ะ
เพื่อน เขตพุทธาวาส นี่ ตรงด้านหลังโบสถ์ ด้านหลังอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียน
มี
วัดบางพึ่ง
ค่ะข้างในมีค่ะแต่เขา
นี่ เขาก็เรียนกันที่นี่เหรอ แต่หนูไม่ได้เรียนกันที่นี่เลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ้าวโรงเรียนติดน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย ฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นก็ติดท่าน้ำ มีถึงปออะไรเนี่ย
มีถึงมสามค่ะ
โอ้ ก็ใหญ่อยู่นะ มีถึงมสามเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูรอบๆโบสถ์กันนะคะ
พระอุโบสถหลังนี้ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในสมัยของหลวงพ่อโล่ ซึ่งแต่เดิมเป็นอุโบสถไม้หลังเล็กๆ พอดีตอนนี้ปิดอยู่เราจะไม่ได้เข้าไปชมด้านใน แต่จากการที่ใหม่หาข้อมูลมานะคะ ด้านในจะมีภาพวาดพุทธประวัติ และเรื่องราวประวัติพระนางจามเทวี สมัยที่มาตั้งวังอยู่ณที่แห่งนี้ค่ะ
ก็น่าจะมี นักเรียนมาช่วยทำด้วย
อืม
อันนี้เวลาบวชนาคก็มาวนแถวนี้
อ๋อ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นเหมือนแบบว่า ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ ของทางวัดนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับโรงเรียนด้วยเนาะ จะมีคอกม้า ไหนม้า มีวัว มีคอกวัว อ๋อ ม้าอยู่ด้านใน มีคอกวัว แล้วก็มีคอกม้าอยู่ด้านใน อืม มีม้าสองตัว มีคอกวัว ติดกับท่าน้ำเลย
ด้านนี้คือวังแก้วพระนางจามเทวี ซึ่งลูกหลานพระนางจามเทวี และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้พระนาง และมีการสันนิษฐานว่า ครั้นพระนางจามเทวีจะเสด็จไปครองนครหริภุญชัย หรือเมืองลำพูนในปัจจุบัน ท่านเคยพำนักอยู่ที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นวังเดิมของท่านและบริวาร เดี๋ยวตามน้องๆเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ส่วนท่านใดอยากทราบที่มาของพระนางจามเทวี ว่าท่านมาเป็นราชธิดาแห่งกรุงละโวได้อย่างไร มีตำนานอยู่ในตอนที่ สามสิบสอง ใหม่ทำไว้แล้ว สามารถย้อนกลับไปรับชมได้ค่ะ
น้องตรงนี้เขาไว้ ท่าเรือเหรอ
วันลอยกระทงเขาก็มาลอยกันตรงนี้
อ๋อ เป็นท่าน้ำ เป็นท่าน้ำวัดบางพึ่ง อือหือ ผัก ผักอะไรเขาเรียกผัก ผักตบหรือผัก อ๋อ ผักตบ เยอะเลย เป็นดงผักตบเลยอ่ะ ตรงนี้ขึ้นมาข้างบนวิหารพระแม่นะคะ ก็จะมีคาถาบูชาพระแม่ ขอเข้าหน่อยนะคะ อืม สวยมาก แต่เห็นว่าในโรงเรียนก็ไม่มีสอนเนาะเกี่ยวกับพระแม่มีไหม ไม่สอน ในเมืองเหรอ ยายไม่ขึ้นมาเหรอหนูเรียกยายไม่ขึ้นมา
ด้านในวังแก้วพระนางจามเทวี มีรูปหล่อพระนางจามเทวีองค์สีดำเป็นเนื้อสำริดและภาพสเก็ตค่ะ ที่เราเห็นเป็นภาพรางๆนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นภาพถ่ายติดพระนางจามเทวี
เรือนรางมาก
เสด็จเสลี่ยงประทับบนศาลาการประเรียนวัดบางพึ่ง ถ่ายเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
ชุดไทย เครื่องใช้ต่างๆนะคะ น่าจะเป็นที่คนนำมาถวายพระแม่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ
เต็มกรงเลย
้
เต็มกรงเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
ดูใกล้ๆ อืม
โอ้โห นกยูงลำแพน อุ้ยหันหน้ามาแล้วอ่ะ
นกยูง
หันหน้ามาให้ถ่ายใช่ไหม
นั่งพี่หนู นกยูง ไม่อายหน้าว่ะ
เมื่อกี้เขาหันมาแล้วแม่ไปใกล้เขาอ่ะ
นี่หันมาแล้วสวยจังเลย มีหงอนไหม
ไม่มี หงอนข้างล่างเหรอ
หงอนข้างบนยังไงมีหัวเขาไหม
ข้างบนมีสิ
สวยจังเลย ไม้ถ่ายหันหันไม้ถ่ายแหม
<laughs>
เข้ากล้อง
อุ๊ยเขา <laughs>
หันให้เข้ากล้องหน่อยหนู
สู้กล้องเลยอ่ะ
สวยสวยเออสวย
หันมาหา
อ๋อเขาจะได้ถ่ายหน้าถ่ายหลังถ่ายข้าง สุดยอดสุดยอด ค่อยหันค่อยหัน ไหนร้องอ่ะ
นู่นกรงนู้นข้างๆนู่น อืม กลางสวยจัง
เต็มห้องเลย
<laughs>
นี่มาข้างหน้าเนี่ย
ถ้าแม่ไปงูเดี๋ยวเขาหันมาหาหนู เขาก็หลบแม่เสียงดัง
สวยจริงๆ
อืม
มาไปยัง
<laughs> ไม่เนี่ยพอตั้งกล้องแบบใช้ชัดแล้วก็ไม่ยอมหันมาด้วยนะ นี่กรงนกนะคะ กรงนกยูง
ลำแพนนานจะด้วยเนาะ
ทำไมเขาถึงกางปีกรู้ปะ
ไม่รู้สิ นั่นหันไปนู้นอีกแหละ
<laughs>
ต้นกระถิน
อืม หลวงพ่อคูณด้วย
อ่า
ตรงด้านนี้เป็นพระเกจิ
ผู้แหวน
จากวัดตางๆนะคะ
ผู้แห่วนพ่อเอียง ทำเหมือนจริงเลยเนาะนี่มองเราเนี่ยมองเอียงเอียง หลวงพ่อเงิน
ให้หลวงพ่อ
วัดบางช้าง
หลวงปู่แหวน
หลวงพ่อแพร วัดคุณทอง
อ่าตรงนู้นมีอะไรปะ หมดละ เดินไปตรงนู้นอีก อ๋อหอประชุมของโรงเรียนเนาะ อ๋อของวัด
จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบายค่ะ
แม่เข้ามาด้วย